สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Lifeafter นั่นเองนะครับนะตอนนี้เขาจับมือในส่วนของอ่า Resident Evil นะครับเป็นกิจกรรมใหม่นะกราฟิกรู้สึกว่าอ่าในเวอร์ชัน พี ซี เขาทำได้ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะในตอนที่ผมเคยเล่นเมื่อปีที่ผ่านมานะครับถามว่าผมนะตอนนี้ยังเล่นอยู่ไหมผมไม่ได้เล่นมาปีกว่าแล้วนะครับนะเลเวลก็ บอกเลยว่าน้อยมากนะครับนะน้อยมากเลเวลหกสิบนะครับตอนที่เลิกเล่นไปบ้านสิบสองนะครับแล้วก็ไม่ได้เล่นต่อแล้วถ้าถามว่ามีกิจกรรมใหม่แล้วจะเล่นต่อไหมไม่เล่นต่อนะครับอันนี้มาทำคลิปเฉยๆนะครับเอาแล้วสิ่งหนึ่งนะครับใครที่เข้ามาเล่นแล้วอ่ะ ผมไม่ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาให้อุปกรณ์แต่งปืนมาหลายชุดนะครับ นะให้มาหลายชุดเหมือนกันเนี่ยดูดิ ปืนทั่วไปผมมีอุปกรณ์แต่งปืนแบบดีๆเฉยเลยนะบวกสิบบวกสิบนะครับคงอยากจะให้กลับมาเล่นอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับน่าจะคนทุกคนมั้งที่หายไปนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมใหม่ด้านขวาบนตรงนี้เลยนะครับ นะ นี่ครับคือจะเป็นกิจกรรมมาจาก Resident Evil นะครับมีมอเตอร์ไซค์มาด้วยเหรอวะ อ๋อนี่มอเตอร์ไซค์ โอเคมีซอมบี้มานะครับไม่รู้มาทำไมเอามีดฟันแล้วกัน <laughs> ฟันแบบขำๆนะอ่าตัว มอเตอร์ไซค์นะครับขายตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่ อ่าวันที่สิบนะครับวันที่อยู่ข้างหลังนะครับข้างหน้าคือเดือน โอเคนี่ครับ ก็จะเป็นน่าจะเป็นลงเหมือนคล้ายๆ dungeon นะครับแล้วก็ตามเลเวลของของผู้เล่นนะครับเดี๋ยวลองไปลงกันดีกว่านะครับ อ่ะอันนี้เราเข้ามาในอ่าโหมด Resident Evil แล้วนะครับเดี๋ยวลองเพิ่มลงเพิ่มเลือดก่อนนะครับ รู้สึกว่าเออ มันแย่เหลือเกินนะครับมันแย่เหลือเกิน เดี๋ยวลอง ไปหาชาวบ้านชาวช่องเขาพลอยลงแล้วกันนะครับนะ คือมาตรงกลางจอตรงนี้ครับ มันสามารถ ไปเล่นโซโล่ก็ได้นะครับหรือว่าเล่นทีมก็ได้นะครับ มันมีชั้นบอกอยู่นะ เออ เออเล่นทีมนะครับ ระดับความยากเป็นหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่า มัน ไม่ได้เล่นนานแล้วอะ่ะ โอเค confirm ไปนะครับเดี๋ยวรอผู้เล่นแป๊บหนึ่งนะครับ
Sembilan.
อ่ะโอเคครับผมเราจับในส่วนของห้องได้แล้วนะครับ อันเนี้ยจะไปลงกับผู้เล่นที่เลเวลสูงนะครับ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าผมจะยิงเข้าหรือเปล่านะ เออเพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ เติมลูกกระสุนกัน ไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะครับ มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยเนาะ reload กัน โอเค เขามีปืนฟงปืนไฟกันด้วยเหรอวะเดี๋ยวนี้ โอเค เขาจัดการแทบจะหมดเลยนะ แล้วก็พอยิงเข้าอยู่นะครับ ในส่วนของซอมบี้เลเวลห้าสิบนะ เดี๋ยวมันจะเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมีบอส มิสเตอร์ X ลงมาด้วยนะครับนะ โอ้โห ปืนไฟแม่งโคตรโหดเลย โคตรโหดกระโดดยิงนะครับ อ่า ค่อยๆยิงกันไปนะครับ เปลืองลูกกระสุนแหละผมคิดว่า นี่ครับ มิสเตอร์ X มาแล้ว นี่ อันนี้จะเป็น มิสเตอร์ X นะครับ ถ้าสมมติว่าเรายิงจนอ่าไอ้รูปที่อยู่บนหัวเขาที่เป็นไอคอนอ่ะ เหมือนคล้ายๆอ่าลูกโม่ปืนหรือสัญลักษณ์เครื่องจักรอะไรบางอย่าง <laughs> เรียกไม่ถูกอ่ะ มันจะติด stun นะ ถ้าสมมติว่าเรายิงเขาอะไรแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะ เรามากับคนที่เล่นเป็นดีกว่า <laughs> มาพลอยเขานะครับ ให้เขาแบก โอเค นี่ครับ แม่งตามผมคนเดียวเลย นี่ครับ ติดสตาร์ทแล้วหัวหลุดไปเดียว แม่งตบหัวได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับ เพื่อนปลดล็อก ไอ้นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เนี่ยก็ก็คือค่อยๆถอดรหัสไอ้เครื่องตัวนี้ครับ มันจะถอดทั้งหมดสามเครื่องนะ เมื่อเพื่อเราถอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะไปภารกิจต่อไปนะครับ แนะนำให้เล่นกับผู้เล่นอื่นจะดีที่สุดนะครับ มันจะได้มีคนหนึ่งที่เอ่อคอยล่อ มิสเตอร์ X นะครับ นี่ครับ เห็นปะที่เหลือมันก็จะไม่ตามไง มันจะไปตามคนที่ถอดรหัสอย่างเดียว เอ้ย มันจะตามคนที่ยิงอย่างเดียวนะครับ มันไม่ตามคนถอดรหัส เดี๋ยว ลูกกระสุนหมด เฮ้ย บอกว่าลูกกระสุนหมดไง เปลืองชิบหายเลย ปืน ปืนระเบิดแบบไม่ได้ใส่อุปกรณ์แต่งปืนนะครับ ยิงแทบไม่เข้าเลย เออ oh no oh no มิสเตอร์ X มิสเตอร์ X ต้องมาช่วยเขาล่อกัน โอเค มาล่อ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 ไปนะครับ ให้เพื่อนถอดรหัส เหลือเครื่องสุดท้ายแล้วนะครับ ให้เพื่อนถอดรหัส เดี๋ยว กินก่อน กินก่อน โอ้โห มันตบอะไรผมวะเนี่ย จะตายแล้ว ไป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  โอเค เกือบตายนะครับ เกือบตาย โอ้โห เฮ้ยทำไมมันดูอนาถอนาถนะ ตอนนี้ แต่มันต้องยังไปไม่ได้หรอวันเนี้ย โอเค ไปชั้นถัดไป คือมันจะเป็น dungeon ที่เป็นชั้นที่เกี่ยวกับอ่า Resident Evil นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นต่อไป มันก็จะมีบอสให้เราสู้ อ่า โอเคครับ ขอขอมั่งได้ไหมพี่ นี่ครับ ช่วยกันยิงเนาะ นี่ จัดไปครับ กิจกรรมใหม่น่าสนใจดีนะครับ ใครที่คิดถึงเกม Lifeafter อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะ รู้สึกว่าผู้เล่นที่มาเล่นนานๆหลายๆเดือนหรือเป็นปีนะครับเขาแจกของค่อนข้างแบบเยอะหน่อยนะ อย่างผมได้อุปกรณ์แต่งปืนอของที่เก็บไว้ในกล่องในชุดในอะไรแบบนี้นะ เออค่อนข้างเยอะเลย จัดไปครับ นี่ โอ้โห มากับผู้เล่นแบบเทพๆนะเราก็สบายหน่อย <laughs> จบแล้วหรือเปล่า จบแล้วนะครับ ยิงได้ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่ได้นะครับ ก็ในคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวออกนะ ออกดีกว่า โอเค ไปเล่นคนเดียวโซโล่แม่งโคตรนานเลยนะ คือโหมดเนี้ยครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในส่วนของการหาของหาของ ถามว่าตัวเกมยังมีคนเล่นไหม ยังมีคนเล่นเรื่อยๆนะครับ จริงๆมันมีระดับความยากง่ายด้วยนะครับ Defense สี่ Defense ห้า อะไรแบบนี้นะครับ จะได้ในส่วนของพวกบูปินต่างๆนะครับ ที่เป็นชิ้นส่วนเอาไปเปิด ในส่วนของกาชานะครับ กาชาเกลือ เออ เขาไม่ได้จ่ายนะครับเนี่ย อืม ก็น่าจะประมาณนี้แล้วนะครับ อื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมเล่นเวอร์ชัน พี ซี นะ ของทางค่ายเกมเขาเองนะครับ ไม่ได้เล่นผ่าน Emulator ใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ วันนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะ ลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิมครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ